เสียงบรรยายเริ่มต้นด้วยภาพทิวเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกยามเช้าเสียงเครื่องบินลำเล็กบินผ่านเหนือยอดไม้ และเสียงวิทยุสื่อสารที่ดังขึ้นแผ่วเบา นี่คือเบื้องหลังของหน่วยรบพิเศษไทย หน่วยที่คนทั่วไปแทบไม่เคยเห็นตัวตนของพวกเขาแต่ทุกภารกิจของพวกเขาเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติอย่างลึกซึ้ง หน่วยรบพิเศษไทย หรือที่คนในกองทัพเรียกกันว่า หน่วยรบเงา คือกลุ่มทหารที่ผ่านการฝึกหนักที่สุดมีหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อน และเสี่ยงสูง ตั้งแต่การต่อต้าน การก่อการร้าย การลาดตระเวนลึก ในพื้นที่ศัตรูไปจนถึงการช่วย หรือตัวประกันและภารกิจลับในต่างประเทศทุกคนที่ได้สวมเครื่องแบบนี้ล้วน ต้องผ่านการคัดเลือก
เสียงบรรยายเริ่มต้นด้วยภาพทิวเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกยามเช้าเสียงเครื่องบิน
ในกองทัพ ชีวิตของทหารหน่วยรบพิเศษ
ไม่ได้เริ่มต้นจากความแข็งแรงเพียงอย่างเดียว
แต่ต้องมี
นี่คือเบื้อง
ใจเหล็ก
ของหน่วยรบพิเศษ
ที่พร้อมจะต่อสู้กับความกลัวความเจ็บปวด
ไม่เคย
และความไม่แน่นอน
เขาแต่
ในทุกภารกิจของพวกเขาเกี่ยวข้องกับความมั่นคง
เริ่มจากร่างกายขั้นพื้นฐานวิ่งวิดพื้นว่ายน้ำ
และฝึกความอดทนในระดับที่คนทั่วไป
หน่วยรบ
แทบจะเป็นลม
คือกลุ่มทหารที่ผ่านที่ยากกว่าที่สุด
การเอาชนะจิตใจในการปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อน
เพราะในสนามฝึกจริงไม่มีคำว่าพอ
และ ตั้งแต่การต่อต้านการก่อการร้ายการลาดตระเวนลึก
เช่น
พื้นที่ศัตรูไปจนถึงการช่วย
โดยไม่มีอาหาร
หรือตัวประกันและภารกิจลับในต่างประเทศทุกคนที่ได้สวมเครื่องแบบนี้ล้วน
หรือ
ต้องผ่านการคัดเลือก
เป็นเชลยที่ต้องหาทาง
และโหดที่สุดในกองทัพไทย
ในช่วงการฝึกภาคสนาม
ชีวิตของทหาร
จะต้องเรียนรู้การพรางตัว
ไม่ได้เริ่มต้นจากความแข็งแรงเพียงอย่างเดียวแต่
และทะเลต้องรู้ใจเหล็ก
ใช้สภาพแวดล้อม
สู้กับความกลัว
ให้เป็นประโยชน์
และความไม่แน่นอน
ใช้ใบไม้พราง
ในทุกวินาทีของการฝึก
หรือใช้ทรายกลบ
เริ่มจากร่างกายขั้นพื้นฐานวิ่งวิดพื้นว่ายน้ำ
ก็ ไม่แพ้กัน
และฝึกความอดทน
ต้องใช้รหัสสัญญาณ
ทั่วไป
หรือแม้
แทบจะเป็นลมกลาง
เงียบๆ
ผ่านที่ยากกว่า
ที่เข้ารหัสเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากข้าศึก
เพราะในสนามฝึกจริงไม่มีคำว่า
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นสัญชาตญาณ
เพื่อทดสอบขีดจำกัด
ในค่ายฝึกแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทยเสียงระเบิดจำลองดังสนั่นกลางหุบเขา
เช่น ชื้น โดยไม่มี เอาชีวิตรอด
ทั่วพื้นที่เล่มเดียวรบพิเศษ
หรือการจำลอง
กำลังฝึกการจู่โจมแบบเงียบ
ถูกจับเป็นเชลยที่ต้องหาทางหนีออก
และแม่นยำไม่มีเสียง
ในช่วงการฝึก
ไม่มีความลังเลทุกการ
จะต้องเรียนรู้การซ้อมจริง
ในทุกสถานการณ์ที่เสมือนภารกิจจริง
และทะเล
ต้องวางแผนล่วงหน้า
ใช้สภาพแวดล้อม
ภูมิประเทศ ให้เป็นประสานงานกับหน่วย
เช่น
สนับสนุนเช่นหน่วยรบทางอากาศหน่วยแพทย์สนาม
ใช้ทราย
และหน่วยสื่อสาร
กับทะเลทรายการ
เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปตาม
ไม่แพ้กัน
พวกเขาต้องใช้รหัสสัญญาณ
ในเบื้องหลังของการฝึกนี้ยังมีอีกส่วนที่หลายคนไม่รู้
สัญญาณเงียบ ที่เข้ารหัสเพื่อหลีกเลี่ยงการถูก
และจิตใจให้พร้อมต่อความ
ทุกขั้นตอนถูกฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นสัญชาตญาณฝึก เอาตัวรอด
ในค่ายฝึกแห่ง
ในสถานการณ์สุดขีด
ของประเทศ
เช่นการดำน้ำในน้ำเย็นจัดการปีนเขาท่ามกลางฝนตกหนักทั่วพื้นที่ทหารหน่วยรบพิเศษ
กลุ่มหนึ่ง
โดยไม่มีอุปกรณ์ใดๆนอกจากเสื้อผ้าที่สวม
อย่างรวดเร็ว
เหล่านี้
และแม่นยำ
ไม่ได้มีไว้
ไม่มีเสียงพูดคุย
ไม่มีความลังเลทุกการเคลื่อนไหวคือการซ้อมคิดวิเคราะห์
สถานการณ์
และตัดสินใจได้ภายใต้ความกลัวและต้องวางแผนล่วงหน้าวิเคราะห์ภูมิประเทศ
หนึ่งในหน่วยรบพิเศษ
และประสาน
ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด
สนับสนุนเช่นหน่วยรบพิเศษลพบุรี
แพทย์สนาม
หรือที่รู้จักกันในชื่อหน่วยคอมมานโด
เพื่อให้ทุกอย่าง
พวกเขาเป็นทหารที่ถูกฝึกมา
ให้พร้อมรับมือกับ
ในเบื้องหลังของการฝึกนี้
จะเป็นการรบในเมืองการรบในป่า
คือการเตรียมร่างกาย
และจิตใจให้พร้อมต่อความกดดันระหว่าง
กระโดดร่มการรบระยะประชิดการใช้ระเบิด
คนต้อง
และการยิงปืนทุกชนิดเอาตัวรอด
ในทุกท่าทาง
จนสามารถทำได้ เช่นการดำน้ำในน้ำเย็นจัดการ
พร้อมลงสนาม
จริงในเวลาไม่กี่นาที
หลังได้รับคำสั่ง
โดยไม่มีอุปกรณ์ใดๆ
อีกหนึ่งหน่วยที่น่าทึ่งคือ
การฝึก
หน่วยซีลของกองทัพ
ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้าง
ซึ่งขึ้นชื่อในระดับโลก
แต่หลังจากภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าในถ้ำหลวง
และตัดสินใจได้ภายใต้ความกลัวและความนั้นแสดง